สวัสดีครับ จากเพจ สามเก้า Custom นะครับ วันนี้จะมารีวิว SR สี่ร้อย นะครับ ทรง custom นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ ก็มาดูโดยรอบกันก่อนนะครับ ก็คันนี้แต่งเป็นทรง custom นะครับ โดยรวมก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นปีเก่านะครับ ดุมดำ แล้วก็ตัวขอบเป็น D.I.D Japan นะครับ ทำสีดำมา ก็ของแต่งก็มีบังโคลนนะครับ บังโคลนหน้าแต่ง สวยๆ ใสๆนะครับคันนี้ ก็ยางหุ้มโช้ค ไม่ขาดนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ หน้าหลังไฟหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีรอย ถ้วยไมล์ก็ไม่มีรอยมานะครับ ไม่มีรอยล้มมา ก็มือเบรก มือเบรก มือคลัตช์นะครับ ไม่หัก มาดูไมล์นะครับ ไมล์ขึ้นครบนะครับ แต่ตัวจับทิปเสียนะครับ มีแฮนด์แต่งนะครับ อันนี้ แฮนด์รูแต่ง แล้วก็ตัวถังนะครับถังก็ไม่บุบนะครับนี่ทำสีมาใหม่ กระเป๋าก็เดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถังก็มีรอยนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานแต่ไม่มีบุบเลยนะครับคันนี้ โอเคครับ เครื่องเป็นปีเก่านะครับ สองเอชหก นะครับคันนี้ โอเคครับ ก็คันนี้เลขเดิมนะครับไม่ลบเลขไม่ตอกมานะครับ คาบูเป็น K นะครับ สามสิบสี่มิลนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ แห้งๆไม่เยิ้ม คอท่อเป็นคอท่อเลื้อยนะครับ นี่ สแตนเลส แล้วก็ปลายเป็นปลายเดิมนะครับ แต่ผ่ามา นี่นะครับ ปลายผ่ามานะครับ ก็โช้คเดิมนะครับ นี่ไม่รั่วไม่ซึม แล้วก็มีโช้คท้ายแต่งนะครับ ก็ไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวแต่งนี่ครับ เออลืมบอกยางหน้าหลังเป็น Michelin นะครับ ตัวนี้ ก็ดอกยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ โซ่สเตอร์ก็ใช้ได้อีกนานนะครับ บางโซ่มี ตอนนี้เป็นเกียร์โดง เกียร์เยง เกียร์โยงเดิมญี่ปุ่นนะครับ ติดรถมา เครื่องแห้งๆไม่เยิ้มนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูเอกสารกันนะครับ เอกสารนะครับเป็น อินวอย สรรพสามิตนะครับ ใบแท้ ตัวนี้ แท้หมดนะครับ ก็มีในระบบ เลขคอเลขเครื่องไม่ตอกไม่สวมนะครับ เลขเครื่อง สอง เอช หก นะครับ หมายเลขเครื่อง สอง เอช หก no number ไปเลขตัวถังนะครับ สามสองศูนย์หกแปดแปด นี่นะครับ สามสองศูนย์หกแปดแปด นะครับ อันนี้ เลขเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ตอกไม่สวม เดี๋ยวให้ดูชัดๆ อ่า โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผม สตาร์ทให้ฟังคลิปเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับ เครื่อง เย็นๆเลยเพิ่งล้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันนะครับ ไฟหน้าไฟพามาติดนะครับ ก็ ไฟสถานะติดนะครับตอนนี้ ดูไฟเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ก็ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ โอเคครับ บีดติดมือเลยนะครับวันนี้ เครื่องเงียบๆนะครับวันนี้ เดินเบานิ่งๆเลย ก็เดี๋ยวให้ดูโดยรอบอีกทีนะครับ ดูไมล์นะครับ ไมล์วัดรอบขึ้น เดี๋ยวให้ดูโดยรอบอีกทีนะครับ โอเคครับผม ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ